พี่น้องแกมาแหล่นั่งไงมีความสุขกับวันที่ 1 เนี่ยถูกเบอร์ทุกคนแหละ ถ้าซื้อตรงนั้น แหละ 9 กับ 0 อย่าจะทุ่มนะแม่เออ ใส่ก็ให้ครบ ใส่ 8 ใส่ 4 ใส่ 7 ก็ว่าไป เติ้นถูกมั่งเออ ไม่ บาทหลวกเดียวน้องเออ ออกไหรก็ 903 ออก 903 น้องเออ กูบอกมึง กูฝันตัวแดงแปรบน้องเออ กูฝันเห็นเลข 902 มึงแหละ 902 เออ กูไปซื้อหัวเช้า 400 คูณ 400 น้องเออ พอกูถือใบเสร็จมาบ้าน นกเขาใหญ่ขันรับเลยมึงแหละ ขันว่าพรือ ถูกเบอร์ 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 วะ เหยียดผมพอเข้าไปในครัว นกเขาแหลกว่าถูกแล้วแก็บได้ปุ๊ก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  ถูกแล้วแก็บได้ปุ๊ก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  พอไปแก่กรงนกเอี้ยง นกเอี้ยงว่าแท้ๆ วันนี้ถูกแท้ๆ กูไปเติมก็หลาว 100 คูณ 100 ก่อนเลยมึงแหละ พอวันเย็นมึงแหละ กูลอดใต้กรงนกกรงหัวจุก มันบอกแค่นิดเดียววะ ผิดกับนกกรงหัวจุกเปรตนั่น ว่าป่าม่อมมันดิ แต่ว่างวดหน้ากูซื้อหลาวใน 903 อ้าว แล้วไปซื้อไซ 903 เบิ่มออกแล้ว เห็นกูนั่งกินข้าวกับปลาหลังนึ่ง แมวมานั่งข้างกู มันบอกงวดหน้าให้คว้าวว่ะ ตายโหงกันไปคว้าวเบอร์แมวเปรตนั่นอยู่ แล้วแมวมันก็กัดน้องตัวเมีย ตัวเมียนั่งอยู่บนเรือน ตัวผู้มันยบอยู่แก่ใต้ แก่หน้าบ้าน แก่ดมมัน แก่รั้วนั้น ตัวผู้ว่ามาตา ตัวเมียอยู่บนเรือนบอกแมวว่า ไอ้ร้อย ว่าแมวล่ะ ตัวผู้มันมากล่าวอยู่แก่รั้วแดดม ตัวผู้ว่ามาตา ตัวเมียอยู่บนเรือนแมวว่า แกมันเป็นไป พอดึกเราหลับหมดเสียงดังแกว ใช่เหรอ โอ้ย นั่นเสร็จแล้วเลย แมวนี่นกนี่มันเสร็จเร็วน้องนะ พันพรือเหรอ เติ้นเคยเห็นเหรอ โอ้ แมวน้อง แมวถ้ามึงสังเกตแหละ ถ้ามันเที่ยวบาผู้บาเมีย ถ้าพอดังแกวอัน พอเราหันแล ไอ้นั่นเสร็จแล้วอัน นกก็เหมือนนะ เที่ยวบินไปบินมาพอเสร็จแล้ว เย็ดแม่มผิดกับคน พันพรือเหรอ คนนานก่อนแหละ มายังมาไม่กันนู่นน่ะน้องเออ 15 นาทีกันนู่นแหละ เดี๋ยวปล้ำไปปล้ำมาเวียนเวียนอย่างเที่ยวหาโพงหาอะไรอยู่มั่งเหล่า เที่ยวแกวกเที่ยวต่างๆ อยู่ ฮะ เจ็ดผมแจกไปป้าเดี๋ยวต้องตั้งทาง บ้านี่ นุชครับ วันนี้ขึ้นไปตามพระกระแสรับสั่งของพ่อและพระสวนีรับสั่งของเด็จแม่ ผมมีความรู้ความสามารถภายในนครแห่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็จพ่อเด็จแม่บอกว่าให้ผมบุกป่าขวาดงไปหาอาจารย์ที่มีวุฒิและความรู้ทางไสยศาสตร์ครับพี่ ถ้าพันนั้นไปครับ ผมพร้อมแล้วครับที่ติดตามน้องศักดามันเงาตามตัวเลยครับ กูก็พร้อมแล้วน้อง ตามใจน้องศักดาว่าทำไรกูทำเพนี่ น้องศักดาว่าไปซ้ายกูไปซ้าย น้องว่าไปขวากูไปขวา ฮันถ้าน้องศักดาว่าบ่าวแก้ว มึงวิ่งบ่อก็ลง ก็กูพร้อมนี่ ของกูหายอันคนวันจันทร์นั้น ใจเปื้อนใช้ไรกูทำเพเนี่ย โอ้ ฮันใจเปื้อนใช้ไรทำเพนะ หลังจริงไม่ใช่ปักใจกับกูทำ ไอ้ไรเหล่าลักแกง ในครัวน้อง คิดว่าก็ตักตังไว้แม่ครัว ลักเอาจริงๆ บ่าวแก้วต้นแกง ผมใจลักแต่กูนี่ แม่ครัวก็ลักต้องสามคน แม่ครัวแกได้ตรงตามนี้แหละ กูว่าบอกไหม นะ ถ้าวันพาไปตั้งหลังโรงหนังกว่าป้าม่อมตุ้งการอมมัน จังหวะนั้นนั่งวะ ว่าจานข้าวโรงครัวเท็ดกินไหนอะ กันไม่เอาไปแต่นี้ ว่าเวทนา มาได้มีแล้วแม่ว่าน้องหนูเด้องานเตรียมอยู่ จองแต่ขาดทุน บ้าเปล่าๆ เนี่ย กูไม่น้อง กูงานกูไม่มีพุทธ ไปกินตามงานเพื่อนดีหวา พูดไรเดี๋ยววิทย์ขึ้นแม่เรือนเองทั้งปีเนี่ย ก็ไปสิครับพี่ และแย้มสวนชวนพี่ ขณะที่เราไป แล้วบ่าวแย้มสวนชวนพี่ชายขนาดนี้บ่ายโฉมหน้านี่ ลงจากบันไดซาหมายความว่าไม่กลัวเลย และชวนสองพี่บ่ายหน้ากล้าเกยและตรงไปหาบิตุรนกับชนนี และจะไปหาบิตุรน เฮ้ยกับชนนี โอ้ ก็มาสิครับวรนุช วันนี้ขึ้นไปกราบแทบเท้าเด็จพ่อ กราบแทบเท้าเด็จแม่ เด็จพ่อเด็จแม่มีราชโองการ มีพระเสาวนีย์รับสั่ง และพระเกษรับสั่งให้ผมขึ้นไปหา เรื่องอะไรไม่รู้ก็มาสิพี่ ไปกับ
ที่นี่ ภายในนครรัตนาประเทศ กษัตริย์ธำรงรัตน์และพระนางเจ้าพัชรา พร้อมด้วยราชธิดาสาวสุดสวาทขาดพระทัย ก็คือเจ้าหญิงสาลี ได้มองแล้วมองอีกเห็นราชโอรสศักดาขึ้นมาพบ ก็เลยดีใจเป็นอย่างมาก โอ้ กราบถวายบังคมเด็จพ่อ กราบถวายบังคมเด็จแม่
อ๋อ วันนี้ศักดาขึ้นมาหาพ่อ หล่อเหลาเอาการขึ้นเป็นกองเชียวศักดา นั่งก่อนสินะลูกนะ พ่อมีเรื่องจะปรึกษากับศักดาสักหน่อยหนึ่ง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะเด็จพ่อ และเมื่อเจ้าศักดาบ่าวเข้ามาเคารพพ่อ และเมื่อเจ้าศักดาบ่าวนี้เข้ามาเคารพ หัตถ์ประนบนั่งประนม พ่อก้มเกศา กราบถวายบังคมเด็จพ่อ กราบถวายบังคมเด็จแม่พะยะค่ะ โอ้ สวัสดีสาลีน้องสาวพี่
โอ้ หวัดดีสิลูกศักดา วันนี้ศักดาลูกของพ่อแต่งตัวหล่อเหลาเอาการเป็นพิเศษขึ้นมาหาพ่อ พ่อมีเรื่องจะปรึกษากับศักดาอยู่พอดีดอกลูก
ก็ศักดาลูกของแม่ วันนี้แต่งตัวหล่อเหลาเอาการเชียวนะลูกนะ จะไปไหนเหรอลูก แม่ดีใจจริงๆ แม่ขา วันนี้พี่ดาแต่งตัวหล่อเหลาเอาการจะไปไหนหรือจ๊ะ ใจเย็น ใจเย็นๆ ก่อนดิจ๊ะสาลี เดี๋ยวพี่ดาจะบอกให้เราได้ทราบนะลูกนะ
วันนี้เกล้ากระหม่อมเดินทางมาตามพระกระแสรับสั่งและตามพระเสาวนีรับสั่งของเด็จพ่อเด็จแม่พะยะค่ะ เด็จพ่อเด็จแม่บอกว่าให้ผมบุกป่าฝ่าดงไปสืบหาอาจารย์ที่มีวุฒิและความรู้ทางไสยศาสตร์ เมื่อเรียนจบแล้วนำประกาศนียบัตรมาอวดเด็จพ่อ นำประกาศนียบัตรมาอวดเด็จแม่ และผมจะเป็นผู้เถลิงถวัลยราชภายในนครรัตนาประเทศแห่งนี้พะยะค่ะเด็จพ่อ
โอ้ ถูกต้องแล้วที่ลูกศักดา ศักดาเอ้ย พ่อกับแม่เนี่ยแก่ชราภาพไปตามวันและเวลา สังขารา สัสสตา นัตถิ สังขารที่ยั่งยืนของมนุษย์มันไม่มีสักหน่อยเลย เกิดแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บเป็นของธรรมดาดอกลูกศักดา นะ หลังจากนี้ศักดาเป็นผู้เถลิงถวัลยราชต่อจากพ่อต่อจากแม่ดอกลูกศักดา นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะเด็จพ่อ สาลีน้องสาวพี่สบายดีไหม
ก็สบายดีนะจ๊ะพี่ดา
วันนี้พี่ดาจะไปไหนเหรอจ๊ะ พี่จะบุกป่าฝ่าดงออกจากนครรัตนาประเทศ ไปสืบหาอาจารย์ที่มีวุฒิและความรู้ทางไสยศาสตร์ เมื่อเรียนจบแล้วพี่จะนิวัตกลับมายังนิเวศวังให้เร็วที่สุดพะยะค่ะ โอ้ ดีที่ลูกศักดา แล้ววันนี้ศักดานำทหารมาด้วยเหรอ คนนั้นมีชื่อว่าอะไรอ่ะ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมโดยปราชญามิพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้านายวรนุชพะยะค่ะ อ๋อ ชื่อวรนุชเหรอพะยะค่ะ เป็นทหารของศักดา ข้าพระเจ้าเป็นทหารของน้องศักดาพะยะค่ะ นั่นนะครับ คือหมายความว่าตามใจน้องศักดา อีใช้ไรเกล้ากระหม่อมทำทั้งเพครับ เออ ดีมาก ขอบใจ คนหลังนู้นชื่ออะไรอ่ะ ฮะ ฉันถามว่าคนหลังชื่ออะไร แล้วไซไม่พูดอะบ่าวแก้ว เขาถามว่าเติ้นชื่อพรือ แล้วแกถามคนหลังเนาะ บ้า คนหลังแต่กูรู้เคยหนูน้อง จักแจ๊กๆ เนาะ อันถ้ากูตอบแล้วแกประหารกูเจ็ดชั่วโคตรเลยทำพรือโล บ้าจริง แกถามว่าเติ้นนั้นชื่อพรือ โอ้ แต่ถ้าแกไม่เรียกกูหรอก ถ้าแกถามว่านายแก้วเธอชื่ออะไร กูก็ได้ตอบถูก บ้า แล้วกูตอบพรือโล โอ้ บ่าวแก้ว กูแหละแหลมถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรจริงเนี่ยป่านนี้ นี่หน้าพระที่นั่งนี่บ่าวแก้ว ตามใจหน้าพระที่ไรแน่ กันว่าไม่รู้เรื่องอะ แล้วก็พูดพันพรือน้องนุชมาบ้านคนพอได้แหลงยาวตัวนี้เสีย กูพูดไม่ถูกนั่น ก็ว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมโดยปราชญามิพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้า โอ้ เนี่ยกูข้าพระพุทธเจ้าแต่ดินเนี่ยกูไม่รู้ตีอยู่ แต่พระแม่กูบาปเหลือไปเลย มึงบ้าไหมเหรอ ไม่ใช่ข้าพระพุทธเจ้าพันนั้นบ่าวแก้วเว้อ ก็ว่าข้าพระพุทธเจ้านายสีแก้วพะยะค่ะ พันนั้น ไอ้ไรเตี้ย ขอเดชะ ข้าพเจ้านายสีแก้ว ขอกราบถวายบังคมทูลลา เรากูแหลมมาได้เรื่องไหมแล้ว คำราชาศัพท์นี่มึงไม่รู้สักสิ่งเหรอบ่าวแก้ว คำราชาศัพท์เปล่าน้องเออ กูจะภาษาอังกฤษนั่นจัก ภาษาอังกฤษนี่มึงว่าได้ อ๋อ พรือว่าไม่ได้โล กูนี่ศิษย์โรงเรียนนาขันเหมือนกันโล บ้า กันมึงว่าได้นะ กูถามที ภาษาอังกฤษ สมมุติว่าควายอะไร ภาษาอังกฤษควาย Buffalo อุ้ยยา มันจริงไหม กูก็ใช่รู้นั่น ไม่เชื่อถามพี่น้อง หน้าโรงแล ควายอะไรก็ Buffalo อุ้ยยา สีเหลือง Yellow อ๋อ ถ้าสีเหลืองนี่ yellow นะ เออ ควาย buffalo สีเหลือง Yellow ส้มแป้น เล็กกว่าส้มโอ มันหรือเปล่าแก้ว
แล้วจำเป็นปูงแกยัยว่าจำโอง บ้า
สมมติว่าคนนั่งแหละนั่งหน้าโรงนั่งแหละตึงเจ็ดปุ่งเหี่ยวอ่ะ
อ๋อไปประดู
ร้อยหรอก
ก่อนเดี๋ยวตรงนี้มิ่นจ้องตายเนี่ย บ้า
ไปแต่ว่าแก้วก้าไปไหว้พ่อปอ
ไหว้ไม่ตุกน้องเด้อกูเปล่าพุทธเละวันนี้ได้ต่อเดียวให้มึงจ้อนกูแต่น้องให้มึงกันเป้วเป้วตึงกวนก้าวไปหน้าปราติหนังตึงกวนเล่งนัดนัดไอ้หม่อมโผเข้าใจว่ากูพูดเอง
จะลาดเลยเขา
นี่บอกเกียร์นึ่งเลยน้อง เกียร์ที่เกียร์ห้าจะลัดวันนี้เลยดู
เออไปตา ไป
อะไรอ่ะ แกนี่แม่งแกเจ็บเปรียดอยู่ อุมบาท ไอ้นุช ไอ้นุช ไอ้นุชลูกอีเน็ต
โอ้ แล้วใจเรา
เจ็บเปรตอยู่กูกล่าวอยู่ให้แล้วหม่อมปอวาดกู ว่าข้อเดชา ข้อเดชา
ตายกว่าละองธุลีพระบาท
ตายกว่าละองธุลีพระบาท
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
โดยปรัชญามิพ้นเกล้า
โดยปรัชญามิพ้นเกล้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งหลาย
ตั้งหลายโอ้ตรงนี้กูจะว่ากูว่าได้นี่น้อง เว้นกับนั่นตุดว่าเลยกูว่ากำ ข้าพเจ้า ตั้งหลาย ก็น้อมถวายถึงรูปิยภัณฑ์ เป็นมูลค่า องค์ละหนึ่งซอง หากพระคุณเจ้าต้องการเรียกร้องอวัยวะจากรของท่านนั้นเตือน อีทางอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าดีแม่แม่หรือแม่กะ จัดอุ้มบาทนี่จับไปเดี๋ยวเชี่ยมันโปตบกูนะป้าแรกเลย ใช่น้องนกแกมจะจับบ้าปนนั้นนะ
โบเปรต จัดไม่รู้เรื่องเลยนี่
นำไปออกไหว้ต่างปลา กูว่าใจคุณ เห็นกูจกตำอยู่ในวันเตียง
เคยก็
กูจกงานวัดนั้น
เคยอ่ะ
นาจ้าคนที่ไกลเทย อันแกเป็นไอ้นั่นนั่นกันนั่นน้องนุ่น
ไอ้ร้อยว่าแกเป็น
เจดี
อ่ะ ยัดผมเป็นเจดีย์ตีใส่ดู ว่าดีเจ
เอ ปลิ้นนอกออกในน้องเออ กูจะเบอร์ถูกโทษ
บ้ากูแหละ พวกแกทั้งสองคนน่ะเป็นทหารของศักดาเหรือ ครับผม ข้าพเจ้าเป็นทหารของน้องศักดาครับ นั่นนะครับ คือน้องศักดาใช้งานผมกับบ่าวแก้วตลอดเวลาครับ นี่คนหลังนี่ครับ ชื่อนายสีแก้วครับ
อ๋อ ชื่อนายสีแก้วเหรอ ไม่ครับ มองโอ้ ชื่อสีแก้วเฉยๆ ครับ ไม่ใช่สีแก้วเหรอ สีแก้วเหรอ ผมไม่เอาครับ เพราะว่านั้นเฉยครับ
ป๊าดกูแหละ ก็ศักดาลูกของแม่ เจ้าไปวันนี้ดอกลูก เกล้ากระหม่อมจะไปวันนี้พะยะค่ะ ศักดาลูกของแม่ เจ้าไปเรียนเจ้าอย่าไปเพียรรักลูกนะ สตรีคือศัตรูของการเรียนดอกลูก โชคดีในการเดินทางนะจ๊ะศักดา รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ แล้วแม่ประโลมปลอบกุมารา เมื่อได้เวลาลูกไป